สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ผมจะ พาท่านผู้ชมนะครับแฟนคลับ ไปทำเมนูอะไรบ้างนะฮะ นี่ครับ เป็นเมนู ปลาดุกนานะครับ ที่ผมไปซื้อที่ตลาดนะฮะมานะฮะวันนี้เราจะทำเมนูหมกหม้อนะฮะแบบ ไทยบ้านแบบบ้านนะครับ เดี๋ยวติดตามชมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะเรามาหั่นข่าเลยฮะข่า แล้วก็ ตะไคร้นะครับ แล้วก็รากผักชีนะฮะแล้วก็ใบมะกรูดนะครับเราหั่นให้ละเอียดเลยนะครับเพื่อจะมาโขลกนะครับ หั่นออกไปเลยนะครับ ก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับเราจะหั่นฝอยนะฮะ อันนี้เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับคาวปลาของปลาดุกนะครับ ปลาดุกนานี่ก็จะรสชาติก็จะอร่อยนะครับ เพราะว่าจะไม่เหมือนปลาดุกที่เขาเลี้ยงไว้เขาเลี้ยงไว้ในบ่อนะครับเป็นปลาดุกธรรมชาตินะครับ เนื้อมันถ้าสุกเอาจะเหลืองนะครับหอม เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับหั่นเสร็จเรียบร้อยเรานำใส่นี่เลยฮะ นำใส่ครก เพื่อ โขลกให้ละเอียดนะครับ สำหรับ หมกหม้อนะฮะโขลกละเอียดเลยนะครับ เมนูนี้สำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะครับที่ หาใบตองยากนะครับแล้วก็ คนที่ ห่อหมกใบตองไม่เป็นนะครับเราก็ต้องใช้หม้อนะฮะอันนี้ก็ใช้ได้นะครับรสชาติก็ จะคล้ายๆกันนะฮะ พอโขลกนะฮะขิงข่าตะไคร้นะครับตามมาด้วยน้ำพริกเลยนะฮะผสมลงไปเลยนะครับ สองลูกพริกนะฮะไม่ต้องเผ็ดนะฮะไม่ต้องเผ็ดเท่าไหร่แล้วก็โขลกลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ พอโขลกได้ที่นะครับเราใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปในหม้อนะฮะที่ตั้งไว้นะครับใส่ลงไปนะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อย นะฮะ อ๋อที่เหลือนะครับเราจะเหลือข้าวเบื่อนะฮะข้าวเบื่อนี่ก็ จะตำแล้วก็ทำให้เหนียวนะครับรสชาติจะเหนียวนะครับอีสานนี่จะขาดข้าวเบื่อไม่ได้นะครับ นะครับ แล้วก็โขลกให้ละเอียดนะครับ ถ้าเป็นข้าวเหนียว ใหม่นี่ก็จะเร็วสักนิดหนึ่งนะครับจะไม่แข็งนะฮะจะโขลกจะละเอียดง่ายถ้าเป็นข้าวเหนียวเก่าก็จะโขลกยาก แต่เวลาแช่เราก็ต้องใช้เวลานานนะฮะสำหรับข้าวเหนียวเก่านะฮะ แต่ข้าวเหนียวใหม่นี่แป๊บเดียวนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ใส่ลงไปเลยในหม้อนี้นะครับ ในหม้อ เลยนะครับแล้วก็ตามด้วย พระเอกของเรานะฮะก็คือปลาดุกนานะครับ นี่ครับปลาดุกนาใส่ลงไปเลยฮะ ไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราใส่น้ำลงไปอย่างไปนะครับเราจะใส่น้ำลงไปเพื่อนะฮะเพื่อไม่ให้ ปลาดุกของเขาติดหม้อนะครับ ต้องใส่เยอะฮะ เดียวนะครับ แล้วก็เปิด เตานะฮะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ จากที่เราคนให้เข้ากันดีแล้วนะฮะเราจะมาปรุงเลยนะครับ ทำไมถึงปรุงตอนนี้นะครับเพราะว่าถ้าสุกแล้วเนื้อของปลาดุกนาของเขาจะแตกละเอียดนะครับ เราต้องปรุงตอนนี้เลยนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ น้ำปลานิดหน่อยนะฮะ ตามด้วยชูรสนะฮะ ชูรสเหยาะเข้าไป สุดท้ายนะครับ น้ำปลาร้าเหมือนเดิมนะครับ เหยาะน้ำปลาร้านะครับเข้าไปสักนิดหนึ่งนะฮะ เพื่อเพิ่มรสชาติความเป็นอีสาน อาหารไทยบ้านเรานะครับ ตึงใส่ลงไปนะฮะ ทีนี้เราก็คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยไว้สักครู่นะครับ สักครู่นะฮะ เพื่อให้เนื้อปลาดุกนาของเราสุกแล้วเหลืองหอมนะครับ ทีนี้เราก็คนนะครับปล่อยทิ้งไว้นะฮะ เพื่อไม่ให้ เครื่องต่างๆติดหม้อตรงนี้นะครับ ทำไมถึงติดหม้อนะฮะเพราะว่าเราจะมีข้าวเบื่อนะครับข้าวเบื่อนี่ก็จะติดหม้อได้ง่ายนะฮะสำหรับ ต่างๆนะครับต้องพยายาม คนนะครับ สำหรับเมนู ปลาดุกนี้ก็จะสุกง่ายนะครับ นี้ตามด้วยนะครับต้นหอมผักชีใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็คน ทีนี้เราจะเพิ่มสีสันนะครับด้วยการ ใส่พริกนะฮะหรือลูกโดดใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ใครที่ชอบเผ็ดนะฮะใครที่ชอบเผ็ดแล้วก็จะมีพริกตรงนี้นะครับเอาไว้กัดแก้มนะครับ แป๊บเดียวนะครับเมนูนี้นะครับเป็นเมนูง่ายๆแบบบ้านๆนะครับ สำหรับ ทางภาคอีสานนะครับ จะใช้เวลาเร็วกว่านะฮะเร็วกว่าที่จะเราจะใช้ใบตองกับมาหมกนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เนื้อปลาก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ ได้ที่แล้วนะครับ เราต้องระวังนะครับระวัง อย่าให้ติดหม้อนะครับเพราะว่าจะมีข้าวเบื่อนะฮะข้าวเบื่อนี่จะติดหม้อได้ง่ายสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับเมนู นี้นะฮะ เริ่มสุกนะครับ อันนี้เนื้อปลาก็เริ่มสุกนะฮะสุดท้ายนะครับเราก็ต้องใส่ใบแมงลักนะครับส่วนมากคนภาคอีสานนี่ก็จะ มีใบแมงลักนะครับเป็นส่วนประกอบทุกเมนูนะฮะเกือบทุกเมนูนะฮะใส่ไปเลยครับใส่หมดเลยนะครับ สำหรับใบแมงลักนะฮะ กลิ่นก็จะหอมนะฮะเราทีนี้แล้วก็คนนะครับ ให้เข้ากันนะฮะ ผมจะใส่ใบแมงลักเยอะนะฮะ เพราะว่าจะ ทำให้ สร้างกลิ่นหอมขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วก็เป็น สมุนไพรชั้นดีเลยนะครับสำหรับ ใบแมงลักนะฮะขับลมบ้างนะครับ หม้อของเรานะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ นี่ก็ สุกเรียบร้อยนะฮะสุกเรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ ปิดไฟลักษณะของเขาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ลักษณะของเขาก็จะประมาณนี้นะครับน่าทานไหมครับ นะฮะ ปลาดุกนาหมกหม้อนะครับสไตล์แบบบ้านๆนะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลิ่นหอมเลยครับ หอมใบแมงลักนะครับอันนี้คือเมนู ปลาดุกนานะฮะหมกหม้อนะฮะแบบบ้านๆนะครับแบบไทยบ้านเลยนะครับลักษณะของเขาก็จะน่ากินนะครับผมใช้เวลาทำก็ประมาณไม่ถึงยี่สิบนาทีนะฮะเป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับนี่ครับ เนื้อของเขาจะเหลืองนะครับพวกนี้นะครับก็จะมีลูกโดดด้วยนะครับลูกโดดนี้ก็ต้องใส่ ลงไปในหม้อเลยนะครับเพื่อจะทำให้มันสุกนะฮะ ใครที่ ชอบติดชมนะครับก็คอมเมนต์มาสักนิดหนึ่งนะฮะ เพื่อจะได้ปรับปรุงนะครับ ติดตามกดติดตามนะครับช่องเวสป้าตลอดไปกินเที่ยว นะฮะ ต่อไปนะครับคลิปต่อไปผมจะทำอะไรนะฮะหรือสอนวิธีทำอาหารอะไรหรือไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็ขอติดตามนะครับเมนูนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ